เอ้า อ่ะค่ะ กล้องอัดเสร็จแล้วค่ะกำลังว่าน่ะตั้งท่าเพิ่นเหลียวไปเพราะว่าอัน อัดแล้วเอาอัดแล้วก็บ่เป็นเตือนเนาะค่ะนะปล่อยแบบนี้เลยแบบสบายๆค่ะ กาแฟดำสวนหลังเหือนค่ะ กาแฟดำเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะนั่งจิบกาแฟนำเอ้ย Tutaphafan กับมื้อวันอากาศสดชื่น ตอนนี้เด้อค่ะ แดดอุ่นๆเนาะค่ะลมพัดเย็นๆกาแฟอุ่นๆ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ แดดก็เพิ่งมาออกเดี๋ยวนี้นะคะถ้าแดดออกก็เป็นบรรยากาศสดชื่น เป็นนั่นอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าแดดหายไปก็พันเป็นครึ้มๆ อากาศพันกำลังพอดีพอดีค่ะลมพัดเย็นๆเบาๆซะ มีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ ต่างได้คุยกันเนาะค่ะเนาะอยู่นำสวนหลังเหือน สดใสสดชื่นค่ะ แฟนเอ้ยทาสีอันประตูเหือนมื้อนี้ ทีแรกว่าน่ะบ่ทำค่ะ วันนี้พอเลิศ จักคึดสิเหลือเลิศไปอัน ไปเอาสีมาอยู่นำลงรถ เอ้ยลงมาข้างล่างว่าเฮาอัน <laughs> เฮาอัน เพิ่นเอากระดาษทรายไปคัดเนี่ยค่ะ หั่นโตคือว่าน่ะบ่ทำเอ้ยก็ถามสิ จักนั่งไปนั่งมาเลิศ ทีแรกทาสีอันอยู่ทาง อีกประตูนึงเนาะค่ะเนาะสงสัยเพิ่นเลิศ คิดอยากทำอีกเอ้ยก็เลยบอกว่าเฮาซอยตัวบ่บ่บ่เพิ่นว่า ก็เลยเอากระดาษทรายคัด แต่เพิ่นบอกว่าตรงนี้ตัวอย่าเพิ่งมาเด้อเพราะเฮาอันเอ็ดอันนั้นอยู่เพราะว่าสีอันแล้วก็เลยเอาสีมาทาสีอันรองพื้นน่ะนะคะสีอัน ก็น่ะทาสีอันนั้นก็เลยเอ้ยเลยออกมาเออโอเคเอ้ยว่าซั่น สงสัยน่ะอันจักน่ะเอ็ดตะเหลือเนาะค่ะเนาะก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ ย่างไปย่างมาเพราะว่าอันคิดอยากทำเลยเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยเออเอาโอเคว่ะ บ่ซอยบ่บ่เพิ่นบอก จักหน่อยเพิ่นแล้วก็น่ะไปอันรินกาแฟเพิ่นเนาะค่ะ เอ้ยก็เลยมานั่งนี่ถือถ้วยกาแฟออกมารินซื่อแล้ว หม้อกาแฟเพิ่นอยู่เหนือเรือน ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ลางมื้อก็ขยันทำนะคะ ลางมื้อก็บ่ได้เอ็ดเตอค่ะ เพื่อนบ้านย่างมากับเพื่อนนี่ อยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ กาแฟเอ้ยตุ๊กตาก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ คุยกันไปตามอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็มีเรื่องเล่าให้ฟังแด่ ลางเทื่อก็นั่งจึ้ง ก็คือมื้อนี้ก็ มันก็ยังบ่มีแต่เลยผ่านเข้ามานำชีวิตแม่นบ่คะ ก็ธรรมดามันก็เป็นเอ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเช้า อันกินข้าวเช้า อันเอ็ดกาแฟเนาะค่ะเนาะ กินยาฉีดยาก็ว่ากันไป สำหรับเอยเด้อค่ะเด้อ กินยาแล้วก็มาฉีดอินซูลินเนาะค่ะเนาะ ก็กินข้าว มันเป็นกิจวัตรประจำวันแม่นบ่คะ ถ้าเฮาบ่ทำมันก็ทำให้ร่างกายเฮาบ่ได้สมดุลเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องดูแลตัวเอง อันนี้ก็เอยก็บ่ได้เว้าหรอกค่ะ ก็บ่ได้ว่าอันนั้น เพราะว่าเฮาต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว หลังจากหั้นก็เอ็ดเตอค่ะ เก็บหั้นเก็บนี้ เมื่อวานนี้เอยก็เอ็ดเฮือนเอยเนาะค่ะเนาะ เก็บทำความสะอาดกระเปาะกระแปะไปซี้ค่ะ รีดผ้านำค่ะ แต่ว่ารีดผ้ายังบ่แล้ว เหลืออยู่อันห้าหกโตนี่ค่ะ มื้อนี้ว่าน่ะไปเอ็ดแล้วก็น่ะรีดให้มันแล้ว ก็ค่อยเอ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเอ็ดงานบ้านแล้ว เฮาเป็นแม่บ้านว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นก็อัดคลิปกินกาแฟค่ะ เอยก็ได้ ที่ว่าธรรมชาติทั่วๆ ไป อันวิถีชีวิตของเอยตุ๊กตาแต่ละวัน จ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็ไปผู้เดียว ลางเทื่อก็แฟนก็ไปนำเนาะค่ะ ถ้าช่วงเหลือมันมีของยกหนักๆ นี่เพิ่นก็ไปนำเอยค่ะ ถ้าว่าเอยของกระจุกกระจิกนี่เอยก็ไปผู้เดียวเอยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายย่าง อันกายบำบัดส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ต้องทำแม่นบ่คะ แล้วทุกอย่างมันก็ค่อยๆ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง อันเกินร้อยเด้อค่ะ ต้องให้กำลังใจตัวเอง คำมื้อเหลือช่วงเหลือมันปวดมันเตอก็ โอ้ยค่ะ มีแต่อันทางบวกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ไปคิดทางลบไปแฮ่งเจ็บเนาะค่ะ อันนี้เอยแฮ่งใส่ให้ฟัง มันก็แปลกเนาะค่ะเนาะ มนุษย์เฮานี่ แล้วก็จากหั้นมาก็เอ็ดสวน เอ้ย Tutaphafan Jumpa กันนะ เอ็ดสวนก็ตัดหั้นตัดนี้ ดอกไม้อันที่เพิ่นอันบานหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหมดซก เพิ่นก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะ ก็แต่งหั้นแต่งนี้ตามสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ คำว่าบ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆ คำนั่งอยู่ซื่อๆ ก็เบิ่งอันยูทูบเพื่อเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะเบิ่งหมดมื้อหมดเว็นมันก็ไหลอยู่ ก็เกรงใจตัวผู้เจ้าแม่นบ่ค่ะ ก็ต้องลุกไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ตามธรรมชาติค่ะ ถ้าว่ากันตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เพลินอยู่ค่ะ ดอกไม้นำเฮือนนำสวนนี่เพิ่นบานดีอยู่ ดอกทางหลังเอ้ยนี่ก็เริ่ม นี่ค่ะ เริ่มออกเป็น ออกบานแล้ว จักหน่อยก็เต็มกอแล้วค่ะ นี่ออกสีชมพูเนาะ บานก็บานเต็มเลยค่ะ ดอกอันนี้ อ่ะ เอ้ยก็เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นคลิปกินกาแฟ คลิปแม่บ้านสบายๆ เด้อค่ะเนาะ อากาศดีค่ะทางยุโรปตอนนี้ แต่ว่าบางครั้งก็มีฝน มีลม มีแต่ก็ว่ากันไปตามอันสภาพแวดล้อมเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะ แต่ว่า ณ ตอนนี้ก็นั่งได้ นั่งฟิงแดดได้ค่ะ บางทีเอ้ยอาจสิไปนั่งฟิงแดดจักหน่อยก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ คลิปกินกาแฟก็หมดแล้วค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วก็เม้าท์มอยก็ตามสไตล์เอ้ย Tutaphafan Jumpa เว้าภาษาญ้อให้ฟังนะคะเด้อ เอ้ยก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ เสียสละเวลาเข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ อันได้ยินเสียงกันจักนิดนึงก็ยังดีแม่นบ่คะ ก็บ่ว่ากัน แล้วก็ไปทำธุระเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็หื้อมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความโชคดีเข้ามาหาค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ